จะเป็นยังไงถ้าที่รูดซิปกลายเป็นเครื่องประดับซิปก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่เราเห็นในชีวิตประจำวันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือกระเป๋า แต่จะมีแบรนด์จิวเวลรี่อยู่แบรนด์หนึ่งครับ ที่เอาซิปมาทำเป็นเครื่องประดับจิวเวลรี่ซึ่งแบรนด์นั้นก็คือแบรนด์ Van Cleef and Arpels แบรนด์เครื่องประดับสุดหรูจากฝรั่งเศส ซึ่งจุดเริ่มต้นก็เริ่มในปี 1938 เมื่อดัชเชสแห่งวินเซอร์วอลลิสซิมสันหญิงสาวคนรักของกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่ 8 ผู้หลงใหลในแฟชั่นในยุคนั้น ได้เห็นซิปบนชุดของเอลซ่าสเกียปาเรลีหนึ่งในนักออกแบบแฟชั่นที่เธอชื่นชอบ เธอจึงมีความคิดที่จะใส่เครื่องประดับที่เป็นเหมือนกับซิป เธอจึงขอให้เรเน่ปูซอง ผู้อำนวยการฝ่ายซิปและลูกสาวผู้ก่อตั้ง Van Cleef and Arpels ช่วยออกแบบเครื่องประดับโดยให้ใช้ซิปเป็นต้นแบบในการออกแบบครับ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเครื่องประดับซิป necklace ของแบรนด์ Van Cleef and Arpels ครับ ในสมัยนั้นการเปลี่ยนซิปให้กลายเป็นเครื่องประดับชั้นสูงนั้น ถือว่าเป็นความท้าทายทางเทคนิคอย่างมาก และถึงแม้แบรนด์ Van Cleef จะมีชื่อเสียงเรื่องการสร้างสรรค์เทคนิคขั้นสูงในการทำจิวเวลรี่ก็ไม่ง่ายครับ โดยช่างเทคนิคของแบรนด์ใช้เวลาไปมากกว่า 10 ปี จึงจะสามารถทำกลไกให้ซิป necklace ออกมาสมบูรณ์แบบได้ ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมาก ซึ่งความพิเศษของซิป necklace นั้นไม่ใช่แค่เครื่องประดับจะมีรูปลักษณ์เหมือนกับซิปเท่านั้นนะครับ แต่ในการผลิตต้องอาศัยทั้งเทคนิคและความละเอียดของช่างทำตัวเรือน เพื่อให้เวลารูดซิปซิปต้องขบกันพอดี แล้วก็ต้องให้ความโค้งของตัวเรือนรับได้กับทั้งสร้อยคอและก็ข้อมือด้วยครับ และผลงานแต่ละชิ้นก็ต้องใช้เวลารังสรรค์มากถึง 400ถึง1,200 ชั่วโมงเลยครับ หลังจากที่แบรนด์ Van Cleef ได้สร้างซิป necklace สำเร็จแล้วซิป necklace เส้นแรกก็ปรากฏแก่สายตาชาวโลกในปี 1950 ตัวเรือนทำมาจากทองแล้วก็ประดับด้วยเพชร ทั้งดีไซน์แล้วก็กลไกแบบนี้ถือว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่มากครับในยุคนั้น โดยในเวลาต่อมาก็ได้มีการพัฒนาซิป necklace โดยการเพิ่มอัญมณีอื่นเข้าไปทำให้มีการสร้างซิป necklace เรื่อยมา และดีไซน์ก็แตกต่างกันไปครับตามยุคสมัย ตัวอย่างเช่นซิป necklace เส้นนี้ โดยมีชื่อว่าซิป Antique Columbine สร้อยเส้นนี้ถูกใส่โดยนักแสดงชื่อดังมาโก ร็อบบี้โดยเธอได้สวมใส่ในงาน Academy Award ปี 2015 สร้อยเส้นนี้ทำมาจากทองประดับด้วยเพชร 150 เม็ดแล้วก็ blue sapphire อีก 300 เม็ดเลยครับ เธอได้สวมใส่สร้อยเส้นนี้กับชุดเดรสสีดำก็สร้างความโดดเด่นให้กับเธอได้อย่างมากเลยครับ หรือเส้นต่อมาเป็นซิป Antique Facet สร้อยเส้นนี้ก็ประดับไปด้วยพลอยสีสันสวยงาม ไม่ว่าจะเป็น Spessartite garnet หรือว่า pink sapphire แล้วก็ยังมีเพชรอีกด้วยครับ ออกมาสวยมากๆ นี่ก็เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งที่ผมเอามาให้ชมนะครับซิป necklace ก็ยังมีอีกหลายชิ้นมากๆ นอกจากซิป necklace จะเป็นอัตลักษณ์ที่ชัดเจนของแบรนด์ Van Cleef and Arpels แล้ว ความยากในการผลิตซิป necklace ก็ยังถือเป็นการตอกย้ำว่าแบรนด์ Van Cleef เป็นแบรนด์ที่มีนวัตกรรมและเทคนิคชั้นสูงในการทำเครื่องประดับอย่างแท้จริงเลยครับ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Sparkest Gems ไว้ด้วยนะครับ